มาอีกแล้วจ้า เล่าข่าว แบบภาษี เกาะติดสถานการณ์บ้านกกอกจ้า มาดูกันนะคะว่าลุงพลหัวร้อน ลุงพลหัวร้อน เป็นข่าวที่ดัง ดังมากในตอนนี้นะคะ ทำไม แกถึงมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ จากสุภาพบุรุษสุดหล่อเลยนะคะ ก็ จะ มีเรื่องหลายๆเรื่องรุมเร้า ลุงพลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี เรียบร้อยแล้วก็คือ ท่อนไม้นะคะ ท่อนไม้มะค่าแต้ ที่ กรมป่าไม้ ได้ทำการย้ายไปอยู่ที่สปอ.กกตูมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ว ก็ยังมีอีก เรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะยังไม่ถึงเวลาที่ของภาษี แต่มันก็ยังเป็นเรื่องหลายๆเรื่องที่ลุงพล น่าจะมีความ หวาดระแวงนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์แปรปรวนเมนไม่มาเครียดสับสนอะไรแบบอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นประเด็นร้อนสำหรับลุงพลอย่างมากแล้วก็เงิน FC ที่บริจาคกันเข้ามามากมายนะคะหลักแสนนะคะเกือบล้านนะคะ800,000 กว่านะคะ ที่จะมาเทพื้น นะคะบนวัด แล้วก็ทำงานบนวัดแล้วก็หลายๆคนงานไม่รับนะคะ ไม่รับค่าจ้างแรงงาน แต่ก็จะต้องเอาเงินนั้นไปบริจาคทำอย่างอื่นต่ออะไรประมาณนั้นนะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องเงินนี้นะคะมีการเบิกจ่ายเบิกถอนอะไรแบบนี้ก็ยังมียูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ก็ยังไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้ว ประเด็นที่ลุงพลหัวร้อน โอ้โหสุดยอดเลยนะคะมีพ่อตา ตาชาญนะคะก็ ออก มานะคะให้สัมภาษณ์สื่อด้วยแล้วก็มาหานักข่าว คนที่ ลุงพลหัวร้อนใส่นะคะ กระชากไมค์นะคะ ตบหลัง แต่ตาชาญจะมาขอโทษ แต่ก็หานักข่าวคนนั้นไม่เจอนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ ตาชาญแก จะ มาขอโทษ แทนลูกเขยค่ะ แบบสุดยอดมาก เป็นพ่อตาที่เข้าใจนะคะ พ่อตายังทราบอีกว่า ลุงพลแกเป็นคนพูดเสียงดังผงผาง สุดยอด สุภาพบุรุษ เพิ่งได้เห็นกันก็ในสื่อนะคะ สื่อคือไปเร็วมาก เช่นเดียวกันค่ะ เหมือนลุงพลเลยนะคะ คำ ไว เคมด่วนเลยนะคะ ดังไวมาก ดังจาก FC นะคะ ดังจาก FC ดังจาก สื่อ ดังจากข่าว ดังจากยูทูบเบอร์นะคะ แล้วมาชมคลิปหน้า กันนะคะว่ายูทูบเบอร์เป็นแบบไหน ที่กกอกณเวลานี้ตอนนี้ นะคะ ติดตามรับชมกันได้เลยยูทูบเบอร์ คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าศรีในเด้อจ้า ก็จะมาเล่า ข่าวร้อน เกาะติดสถานการณ์ ให้ฟัง นะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านเมืองมีขื่อมีแป ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนความเจริญจะอยู่ที่นั่น โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ